EP สอง แล้วนะครับ ศัพท์จีนในโรงงานอุตสาหกรรมและการผลิตที่เจอบ่อย ไปโรงงานไหนก็เจอ ขอเสนอคำว่า 工艺工艺นะครับ เชื่อว่าหลายๆ คนที่อยู่สายโรงงานอยู่แล้ว มักจะเจอบ่อยแน่นอนคำนี้เนี่ยผมเชื่อว่าล่ามมือใหม่หลายๆ คนชอบแปลผิด รวมถึงผมตอนที่จบใหม่ๆเนี่ยก็แปลผิดนะครับ ตอนนั้นเนี่ยผมเพิ่งจบจีนได้ เอช เค หก มั่นใจในตัวเองนะครับ คิดว่าตัวเองแปลได้นะครับ ก็คือตอนอยู่ที่จีนเนี่ยก็มีประสบการณ์รับงานแปลทั่วไปนะครับ รับงานล่ามรับงานแปล พอไปเจอคำนี้เนี่ยคำว่า 工艺ในโรงงาน ผมแปลอย่างมั่นใจเลยว่างานฝีมือทำไมผมถึงแปลแบบนี้ล่ะ เพราะว่า 工艺เนี่ยเราจะเจอคำใน เอช เค หก นะครับคำว่า 工艺品ก็คืองานหัตถกรรม งานฝีมือถูกไหมครับ ผมก็เข้าใจว่าเออไอ้ 工艺เนี่ยมันแปลว่างานฝีมือแน่ๆ แล้วตอนนั้นผมเป็นล่ามประจำแผนก 工艺部นะครับ 工艺部ซึ่งมันไม่ใช่งานฝีมือ 工艺部เนี่ยมันแปลว่าแผนกกระบวนการผลิตนะครับ พวกแผนกที่ควบคุมกระบวนการผลิต แผนกสายแบบกรรมวิธีการผลิตควบคุมกระบวนการผลิตควบคุมกรรมวิธีการผลิต แล้วตอนนั้นเนี่ยเขาให้แปลป้ายในแผนก ผมก็แปลไปเลยนะครับว่าแผนกงานฝีมือ แล้วติดที่โรงงานตอนนั้นจำได้ ติดที่ตรงหน้าออฟฟิศพี่คนไทยเขาไปเจอนะครับ ก็เป็นเรื่องตลกกันไป โอเค เรามาเข้าเนื้อหากัน 工艺อย่างที่ผมบอกไปนะครับ 工艺ถ้าเอาตามแบบภาษาจีนที่เราเรียนทั่วไป เอช เค อย่างเงี้ยนะครับเราอาจจะรู้ว่าเออไอ้ 工艺มันเป็นงานฝีมือ งานที่มันใช้ฝีมือแบบสิ่งสารสิ่งทอ พวกใช้ฝีมืออะไรพวกนี้นะครับ งานหัตถกรรมอะไรพวกนี้ แต่ในสายการผลิตและโรงงานเนี่ยมันไม่ใช่นะครับ 工艺มันหมายถึงกระบวนการผลิตกรรมวิธีการผลิต หมายถึงกระบวนการผลิตกรรมวิธีการผลิตที่ใช้ในการแปรรูปวัตถุดิบหรือชิ้นงานให้เป็นผลิตภัณฑ์ หลายคนอาจจะบอกว่า ความหมายมันค่อนข้างนามธรรม อาจจะนึกไม่ออกอาจจะไม่เข้าใจนะครับ ผมจะอธิบายให้ฟัง มีโรงงานอยู่โรงงานหนึ่งนะครับ ผลิตอุปกรณ์ที่ทำจากโลหะ หรือผลิตชิ้นส่วนโลหะ โดยจะมีขั้นตอนแรกเลยก็คือขั้นตอนขึ้นรูปโลหะนะครับไอ้ขั้นตอนหรือกระบวนการขึ้นรูปโลหะนี้เนี่ยกระบวนการเนี่ยเขาเรียกว่า 工艺ถูกไหมครับ 工艺คือกระบวนการหรือกรรมวิธี แล้วอย่างกระบวนการขึ้นรูปโลหะ กระบวนการเรารู้แล้วกระบวนการผลิตกรรมวิธีการผลิตคือ 工艺คำว่าขึ้นรูปโลหะ ขึ้นรูปภาษาจีนคือเฉิงสิงเฉิงสิงแปลว่าขึ้นรูปเฉิงสิงแปลว่าขึ้นรูปเฉิงสิงส่วนโลหะก็金属กระบวนการขึ้นรูปโลหะ ภาษาจีนคือ金属成型工艺金属金属成型工艺แปลว่ากระบวนการขึ้นรูปโลหะ ต่อมาเรามาดูตัวอย่างประโยคภาษาจีนที่เกี่ยวกับคำว่า 工艺กันนะครับ汽车车身采用了全新的激光焊接工艺，使得车身强度比传统点焊工艺提高了百分之三十。汽车车身采用了全新的激光焊接工艺，使得车身强度比传统点焊工艺提高了百分之三十แปลเป็นไทยว่าตัวถังรถยนต์ ใช้กระบวนการเชื่อมเลเซอร์แบบใหม่ทั้งหมดทำให้ความแข็งแรงของตัวถังเพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับกระบวนการเชื่อมแบบจุดดั้งเดิมอธิบายความหมายของตัวอย่างประโยคอันนี้กันนะครับ汽车แปลว่ารถยนต์汽车แปลว่า รถยนต์车身车身แปลว่าตัวรถ body หรือบางคนเรียกว่าตัวถังรถยนต์คือโครงหลักภายนอกของรถยนต์นะครับทำหน้าที่เป็นโครงสร้างรับแรงและปกป้องผู้โดยสาร รวมถึงเป็นส่วนที่กำหนดรูปลักษณ์ดีไซน์นะครับต่อมาคำว่าฉายย่งฉายย่งแปลว่าใช้เฉียนซิน เฉียนซินแปลว่าใหม่ทั้งหมด เฉียนซินแปลว่าใหม่ทั้งหมดจีกวาง ฮั่นเจีย จีกวางฮั่นเจียแปลว่าการเชื่อมแบบเลเซอร์ laser welding ส่วน 激光焊接工艺激光焊接工艺แปลว่ากระบวนการเชื่อมเลเซอร์ laser welding process เป็นกรรมวิธีการเชื่อมที่ใช้ลำแสงเลเซอร์ที่มีความเข้มข้นสูง ยิงลงไปที่ชิ้นงานนะครับทำให้โลหะหลอมละลายและเชื่อมติดกันการเชื่อมแบบนี้เนี่ยมีข้อดีก็คือมีความแม่นยำสูงรอยเชื่อมมันจะเล็กและเนียนนะครับเรียบเนียนทำให้ชิ้นส่วนประกอบเข้าด้วยกันได้แบบสนิทต่อมาคำว่า使得使得แปลว่าทำให้强度强度แปลว่าความแข็งปีปีแปลว่ากว่านะครับต่อมาฉวนถงฉวนถงแปลว่าแบบดั้งเดิมแบบเก่านะครับเตียนห่านเตียนห่านก็คือการเชื่อมแบบจุด spot welding ส่วนเตียนห่านกงอี้นะครับเตียนห่านกงอี้ก็คือ spot welding process วิธีการเชื่อมแบบดั้งเดิมนะครับก็คือใช้กระแสไฟฟ้าเนี่ยที่มีความแรงสูงผ่านจุดสัมผัสของโลหะทำให้เกิดความร้อนแล้วก็เชื่อมติดกันมักเป็นการเชื่อมแบบจุดๆตามตำแหน่งที่กำหนดนะครับก็คืออาจจะไม่ต่อเนื่องตลอดแนวเป็นจุดๆต่อมาคำว่าถีเกาถีเกาแปลว่าเพิ่มขึ้นนะครับตัวอย่างประโยคอันต่อไปนะครับตัวอย่างประโยคนี้ก็บอกเลยว่าเจอบ่อยนะครับในสายการผลิตตัวอย่างประโยคนี้ก็จะมีคำเฉพาะทางเยอะนะครับเดี๋ยวผมจะพูดประโยคแล้วก็อธิบายให้ฟังเหมือนเดิมนะครับ我们用上新铸造工艺了浇铸更稳做出来的发动机缸体气泡少质量好良品率大大提升我们用上新铸造工艺了浇铸更稳。
做出来的发动机缸体气泡少，质量好，良品率大大提升แปลเป็นไทยได้ว่าพวกเราได้นำกระบวนการหล่อแบบใหม่มาใช้แล้ว การเทน้ำโลหะนะครับมีความเสถียรมากขึ้นทำให้เสื้อสูบเครื่องยนต์ที่ผลิตออกมาเนี่ยมีฟองอากาศน้อย คุณภาพดี และอัตรางานดีเนี่ยเพิ่มอย่างมาก 我们เราก็รู้แล้วพวกเรานะ 我们แปลว่าพวกเรา อันนี้รู้กันอยู่แล้ว 用上แปลว่าได้นำมาใช้ 用แปลว่าใช้ 用上อ่ะจุดๆนำมาใช้ 铸造จะบอกเลย 铸造แปลว่าการหล่อ 铸造แปลว่าการหล่อ 铸造工艺แปลว่ากระบวนการหล่อโลหะนะครับ casting process 铸造แปลว่าหล่อโลหะ หล่อโลหะคืออะไรก็คือการนำโลหะเนี่ยมาเผาให้ร้อนจนละลายแล้วก็เทลงไปในแม่พิมพ์ เพื่อให้แข็งตัวเป็นรูปร่างตามที่ต้องการนะครับ 铸造แปลว่าหล่อโลหะ ต่อมา เจียวจู้เจียวจู้คือการเทหล่อโลหะ หมายถึงกระบวนการหรือวิธีการที่นำโลหะหลอมเหลวเนี่ยที่หลอมเสร็จแล้วเนี่ยออกมาจากเตาหลอมหรืออุปกรณ์หลอมเนี่ยแล้วก็เทลงไปในโพรงแม่พิมพ์ที่เตรียมไว้นะครับฟาต้งจีกังถีฟาต้งจีกังถีแปลว่าเสื้อสูบเครื่องยนต์หรือ engine block นะครับ engine block block หรือบางคนเรียกว่าบล็อกเครื่องยนต์มันคืออะไรอ่ะในบริบทที่พูดถึงประโยคเนี่ยก็คือโรงงานเนี่ยมันผลิตส่วนประกอบของรถยนต์แน่นอนถูกไหมล่ะครับอ่าแล้วที่มันผลิตอยู่เสื้อสูบเครื่องยนต์ engine block หรือบางคนเรียกว่าบล็อกเครื่องยนต์บล็อกเครื่องยนต์คืออะไรมันคือคือเป็นโครงสร้างหลักสำหรับส่วนประกอบอื่นๆเช่นลูกสูบเพลาข้อเหวี่ยงหรือเพลาลูกเบี้ยวอะไรพวกนี้นะครับคำต่อมา 气泡气泡แปลว่าฟองอากาศ 气泡少แปลว่ามีฟองอากาศน้อยฟองอากาศในที่นี้เนี่ยมันหมายถึงว่าคือฟองอากาศเนี่ยมันจะเกิดขึ้นในงานที่แบบว่าหล่อโลหะนะครับฟองอากาศมันจะเกิดขึ้นตอนที่เทโลหะเหลวอะลงไปในแม่พิมพ์ใช่ไหมครับถ้ามีฟองอากาศมากชิ้นงานจะเปราะความแข็งแรงจะลดลงถ้าใช้งานจริงเนี่ยอาจจะแตกหักได้ง่ายการที่บอกว่าชี่เผาสาวหมายถึงกระบวนการหล่อมีคุณภาพสูงชิ้นงานแน่นแข็งแรงไม่มีตำหนิภายในนะครับก็ชี่เผาสาวเนี่ยเราจะเจอบ่อยในพวกงานที่มันตรวจคุณภาพหรือพวก คิว เอ คิว ซี ที่เขาต้องมาตรวจชิ้นงานโลหะอะไรพวกนี้เขาจะมีคำสำหรับ คิว ซี คิว เอ นะครับชี่เผาสาวต่อมาคำว่าเหลียงผินเหลียงผินก็คืองานดีเหลียงผินลี่แปลว่าอัตรางานดีหรืออัตราสินค้าที่ดีหมายถึงอัตราส่วนของสินค้าที่ผ่านมาตรฐานคุณภาพเมื่อเทียบกับสินค้าที่ผลิตทั้งหมดนะครับสำหรับใครที่สนใจ ไฟล์สรุปคำศัพท์ที่เกี่ยวกับคำว่า 工艺 นะครับ กดติดตามในบ้านแดงและทักมาที่บ้านฟ้าพร้อมแสดงหลักฐานการติดตาม เพื่อรับไฟล์สรุปคำศัพท์ในคลิปนี้ฟรี ทักมาได้เลยครับ ใครเห็นวิดีโอนี้ได้โปร ชุดอีบุ๊กศัพท์จีนในโรงงาน ไปโรงงานไหนก็เจอ สาม เล่มในราคา หนึ่งพัน บาทเท่านั้น พร้อมแถมฟรี หนึ่งร้อย ศัพท์จีนด้านความปลอดภัยในโรงงาน หนึ่งร้อย คำศัพท์ภาษาจีนที่ใช้บ่อยในสายการผลิต ไฟล์คำศัพท์ภาษาจีนเกี่ยวกับการทำงานและออฟฟิศ รวมศัพท์เฉพาะทางสายโรงงานและการผลิต และสุดท้ายศัพท์จีนด้านความปลอดภัยในโรงงานที่เจอบ่อย ใครสนใจทักบ้านฟ้ามาได้เลยครับ ส่วนใครอยากได้ PowerPoint ในคลิปนี้ทักบ้านฟ้ามาได้เลย พร้อมส่งหลักฐานว่าติดตามช่องบ้านแดง เราจะให้ พี ดี เอฟ PowerPoint ของคลิปนี้ฟรีครับ